เอกของผมนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็อัดในเครื่องพีเอส
突如現れた謎の軍団
วันนะครับ เมื่อไอ้มดแดงเข้าต่อสู้กับ
デストロンに襲撃を受けた
เจ้าปีศาจเต่า
仮面ライダーいち号に号は
แต่ความร้ายกาจของปีศาจเต่านั้นทำให้มดไอ้มดแดงทั้งสองนั้นถึงกับพ่ายแพ้
デストロンの怪人カメバズーカに苦戦を強いられていた。
โอ้ย เป็นไรไหมพี่สงไม่เป็นไรพี่
บอกนะต้องว่าพวกแกไม่มีทางเอาชนะปีศาจเต่าได้หรอก
หยุดเดี๋ยวนี้เฮ้อ
โอ้ยแกเป็นใคร
ข้าคือไอ้มดแดง v สาม
แต่ตัวมันสีเขียวนะ
นี่เนี่ย fuck you <laughs> มันไม่ใช่นะครับผม มันชูสองนิ้วนะครับผม พร้อมครับผม ไอ้มดแดง v สาม ปะทะเต่าเออมาถึงก็โดนก่อนเลย นี่เกมเด็กนะเนี่ย ชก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 อ่าได้ได้ยินไหมชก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  ชกเตะ โอ้โดนโดนอืม จับ เฮ้ย เฮ้ยโช นี่ โช โชอืม ซ้ำซ้ำ ทุบอืม โอ้ยโดนอีกแล้ว โชโชโชอืม เลือดเหลือครึ่งหลอด
เฮ้ยยอมไม่ได้ยิงตุ้ม
เฮ้ยกระโดดตีลังกาสามพันลี้ เจ้าปีศาจเต่า พักโฆษณา ตัดกลับมาฮะ
เจ้าเอ๋ยเจ้ามดแดง
เฮ้ยเจ้าเจ้าปีศาจ
ข้าจะประการจัดการกับเจ้า
พอครับชกชก ชกชก ชกชก ชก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 แล้วก็ชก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  <laughs> ทีบทีบโช ทีบ นิ่งทีบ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 อืม
ข้าสู้กับเจ้าที่นี่ไม่ได้มันแคบเกินไป เราควรจะต้องหาที่ใหม่ในการต่อสู้กันซะแล้วบอกเลยว่าข้าจะอาเชเช
พูดอะไรของเจ้า
เจ้าจะต้องตายอย่างแน่นอนเจ้ามดแดงบีสาม บอกเลย
อ่ะไหนบอกว่าข้าจะต้องตายแล้ววิ่งหนีทำไม เฮ้อเจ้าหนีไปไม่พ้นหรอกเจ้าปีศาจ
นี่แหละที่โล่งๆเนี่ยเจ้าจะได้ตายสมใจอยาก
ข้าคือผู้ประดุมความยุติธรรมข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำลายโลกใบนี้หรอก เจ้าองค์กรไดช็อกเกอร์ ถึงเวลาที่ต้องจัดการแล้ว
เฮ้ เจ้าไม่เข้าใจ
เลือดเต็มแล้ว อืมมันจะไม่แพ้เราแปลงร่างนะครับผม ชกชกชก ถีบอืมอืมอืม โอ้ยอย่าอืม นี่ไงนี่ไง ถีบเข้าให้แล้วจากนั้นก็แปลงร่างเป็น